สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมเป็นคลิปที่ 2 แล้ว เป็นคลิปที่แสดงละครเกี่ยวกับการให้เหตุผลครับ ผมอธิบดีรังรัตสิงห์วอยเลขที่ 25 ม.5/2 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายณภัทรสิทธิวุฒิครับม.5/2เลขที่ 9 ครับผม
สวัสดีครับ ผมนายอนุรุทธทองแต้มเลขที่ 2 ชั้นม.5/2 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายชนรงค์ทัศนาราพันธ์เลขที่ 1 ม.5/2 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายตั้งกัดชนพัฒน์เลขที่3 ม.5/2ครับ
ไม่สนใจ แม้ความเป็นจริงจะเป็นเช่นไร ไม่รู้แค่มีเธออยู่
เฮ้ยนายเอาไงวะ
ไหนเอาไง
เอาไงวะ ฮะ
เอ้าไม้ มึงไปมีเรื่องกับใครมาวะ
เมื่อวานเนี้ย ไอ้คนนั้นอะมันมาขี่ปาดหน้ารถเราอะเราก็เลยไปปาดหน้ารถมันคืน
อ้าวสวยใจเย็นนี่
ตอนนี้ก็เย็นลงแล้วอะ
เออ ดี นี่ไปทำเขาทำไมวะ บ้านเดียวกันเนี่ย อย่าไปทำเลย
กูขอโทษวะ
เออ
ตอนนี้กูเย็นลงแล้วเว้ย
เฮ้ยไผ่วันนั้นไม่มีเรื่องกับใครวะ
เออ ก็ไอ้นั่นนะวันนั้นมาขับรถเฉียวหน้าเราอะ ปาดหน้าเราเราเกือบล้มอะ เราพอวันเมื่อวานก่อนเราก็เลย ไม่มีเรื่องกับมันเลย
เออดีกันเถอะไม่เป็นไรเพื่อนอยู่โรงเรียนเดียวกันได้ข่าวว่ามันเป็นรุ่นพี่เราปีเดียวอยู่โรงเรียนเดียวกันไม่เป็นไรหรอก
ใช่
กินข้าวลงอาหารด้วยกัน ก็เหมือนเป็นพี่น้องกันอย่าไปมีเรื่องกับเขาเลย
ไม่เป็นไรเว้ยใจเย็น
เราใจเย็นที่แล้วเราว่าพรุ่งนี้เราก็จะไปขอโทษพี่เขาด้วยแหละ
ก็ดีแล้วล่ะถ้าคิดได้อย่างเงี้ย พี่ครับ เพื่อนผมมีเรื่องจะเคลียร์ครับ
พี่ครับ เรื่องเมื่อวันก่อนนั้นผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
วันนั้นพี่ใจร้อนไปหน่อยเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเพื่อน
เธอจะอยู่หรือไปสักวันเธ คนที่เธอเคยไว้ใจถึงตอนสุดท้ายไม่เป็นอย่างฝัน มันไม่มีอะไรสวยงามสิ่งที่อยู่ข้างในหัวใจที่ใครไม่เคยยังถึงถ้าหากตรงนั้นมันอันตราย ที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจฉัน